วันนี้ก็จะมาลองขึ้นรถให้ดูเนาะ ผมถ่ายเอง มันก็จะ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งนะครับมันปิดอย่างนี้เนาะที่จริงมันล็อกได้นั่นนะ ถ้าเอาเข้าไปดีๆมันก็จะกึบลึบ เวลาเปิดเราก็อย่างนี้นะครับ ลงมาปึ้ง แล้วเราก็ปั่นรถขึ้นนะครับ ปั่นรถขึ้น อึ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็จับนี่นะครับข้างหนึ่ง มือข้างหนึ่งก็จับทางนี้ แล้วก็ดึงตัวขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขยับมา ขยับหน่อย แล้วเราก็ล็อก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  ล็อกก่อนนี่ กันมันไหลนะครับเราก็จะเอานี้มา ยึดไว้อีกทีหนึ่ง ยึดไว้ กดล็อก แล้วเราก็ เอื้อมไปดึงอันนี้ขึ้นมาฟืบ กึบลึบ ล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้ล็อกแล้วเอาหมาขึ้นมา หมาขึ้นมา อันนี้คือ ตุ๊กตาหน้ารถผม ก็ติดเครื่องนะครับ เปิดกุญแจแล้วก็ กำเบรกมือแล้วก็สตาร์ทเลย อากาศหนาวหน่อยนะวันนี้อาจจะไม่ติดนะครับ รถมันแรง ไปได้ ไปเลย ก็คันนี้นะครับ ที่พิงมันหักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขับไปเลย <laughs> มองซ้ายมองขวา มองขวาก่อนนะครับ มองขวาก่อนแล้วค่อยมองซ้าย ขวาซ้ายปลอดภัยแล้วก็ไปเลย ยัง สวยแท้นะจิ๊บ นี่นะครับ ชิวๆนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวรถไปตำเขา แค่นี้นะครับ เราก็มีรถซิ่งแล้วนะครับ